ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็ FIFA Online 4อีกเช่นเคยครับกิจกรรมมันก็คล้ายๆอันเดิมแล้วอันเดิมมันเป็นรู้สึกอันก่อนจะเป็น icon Return ใช่ไหมส่วนอันนี้เป็น Back to the Field ก็น่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์หลักๆก็คือเกี่ยวกับไอคอนเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะจ๊ะก็เหมือนเดิมครับมีกล่อง1กล่อง2แน่นอนกล่อง2นี่มันกล่องของกูแล้วก็แลกตั๋วเหรออ๋อก็คือเป็นตั๋วใช่เป็นโบนัส15ซองอุ้ย15ซองได้อะไรอ่ะ ได้รับ1คนจาก25นักเตะคลาสไอคอนชุดใหม่เหรออ๋อบางโอ้โหคือมีเฉพาะชุดใหม่เหรอ เอ้าก็ไม่มีด็อกบาร์ดิ <laughs> แล้วมันดีเหรอ มีนากาตะแฟรงค์เดอะบัวจอห์นบาร์นแกรี่เนวิลแล้วมันดีเหรอมันไม่มีด็อกบาร์ไม่มีซีดานครับ มันก็ตัวใหม่ก็แพงเยอะนะไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่า หรือว่ากูจะเอา forward บวก midfield ดีวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันแม่งไม่ถึงหรอก <laughs> โอเคแล้วก็ถัดมาที่รางวัลผู้จัดการครับเหมือนเดิมครับอ๋อนี้ครบ 10,000 บาทมี50บวก8ด้วยน่าสนใจครับแต่ 8,000 บาทเราได้ icon pack อีกซองแน่ๆแล้วก็อันนี้ก็เหมือนอ๋อไอ้กล่องคราวที่แล้วไอ้เหี้ยกล่องนี้แม่งลุ้นยากครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเลยกันเอาให้มันจบกล่องนี้เผื่อเราได้เปิดบวก8อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ NHD อ่ะ กิจกรรมที่ผ่านมาผมเปิดกล่องนี้2รอบผมได้ NHD 2รอบเลยผมขอ TC ได้ไหม <laughs> หรือไม่ก็ icon pack อะไรทำนองนี้นะโอเคเดี๋ยว รอบแรกของกิจกรรมนี้เราลุยกันก่อนเลยแล้วกันนะผม5ครับ50เหรอพี่เปล่าครับ500เหรอพี่เปล่าครับ 5,000 บาท <laughs> Let's go motherfucker โอเค500เหรียญ 5,000 บาท ยืนยันการแลกครับ วู้ได้มาแล้ว500เหรียญครับผม ดีใจครับเสียตังค์แล้ว แล้วก็ไปรับของรางวัลก่อนเลยครับรางวัลผู้จัดการก่อนเลยครับ อยากได้ TC บวก8เหมือนกันนะเอาจริงครับอยากได้ TC บวก8เหมือนกันครับแต่เอาคนรางวัลอุ้ยทำไมมันได้ 500M เยอะจังวะ1 2 3 4 5 6ได้ 500M มา6อันเลยเหรอก็ได้ 3,000 ล้านแล้วดิใช่ไหม โอเคส่วนอันนี้เป็นเรื่องของตั๋วใช่ไหมตั๋วก็ผมไม่รู้มันจะได้ยากได้ง่ายขนาดไหนอะ แต่ 5,000 บาทมันมีโอกาสได้15ใบไหมไม่น่ามีนะ <laughs> เต็มที่ก็น่าจะอยู่ประมาณ8ผมว่า 5,000 บาทน่าจะอยู่ประมาณ8ถึง12อะไรอย่างงี้ คิดว่าราวๆนั้นครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมของช่องครับผม2เหรียญ100ครั้งต้องมาครับเอ้ยเดี๋ยวนะขอดูของรางวัล อ๋อ รูปแบบที่ 1 มันไม่มี draft 50 NHD เอ้ย VTR บวก 5 ใช่ไหม รูปแบบที่ 1 มันไม่มี VTR บวก 5 ครับ มันมีอะไรมาแทนวะ นะ ก็เป็น 96 โอ้ยไม่ใช่ 96 บวก 5 รูปแบบที่ 2 อ๋อ มันมี อ๋อ มันลดประสิทธิภาพของของลงไปครับ โอเค แต่ไม่สนอยู่แล้วครับ เรา <laughs> ประเดิมก่อนครับ 100 ครั้ง 2 เหรียญครับ 2,000 บาทครับ ไอคอนมาเลยก็ได้นะ จริง ๆ ครับ ไอคอนมาเลยก็ได้ครับ Let's go เออโอ้โหอุ้ย11 ตั๋วเหรอ เชี่ยผมขาดอีก 4 ตั๋วว่ะ โอ้โห แต่ว่าของเฮี้ยมากครับ โอ้โห คือ100ครั้งเราเฮี้ยมากจริงครับ เราได้ 94บวก2ถึงบวก4เราได้อันเนี้ย ไอ้เฮี้ยดีสุดครับ โอ้โหเฮี้ยมาก <laughs> ได้ตั๋วมา 11 ใบ แต่ของข้างในเฮี้ยมาก ต้องใช้คำว่าเฮี้ยมากเลย โอ้เฮี้ยเฮี้ยมาก ใช้คำว่าเฮี้ยมากเลยครับ โอ้โห ถ้ากูกดไปอีกครั้งหนึ่งนี่ จะได้อีกสักสี่ตั๋วเพราะว่าเป็น 15 อีก100ครั้ง ไป โอ้โห ได้อีก3ตั๋ว โอ้โหเหี้ยของข้างในแม่งเหี้ยจัดเลยกูทำไมดวงกูเหี้ยขนาดนี้ 96 บวก1ถึงบวก5เย็ดเป็ด ไอ้เหี้ยดาม50บวก5ไปไหน โอ้โหแล้วเหลือ100เหรียญครับ ขาดอีกตั๋วเดียวสำหรับ100เหรียญครับ ผมขาดอีกตั๋วเดียวสำหรับ100เหรียญครับ เย็ดเป็ด <laughs> โอ้ยเหี้ยของในเหี้ยมากเลยวะ <laughs> กูไปอันนี้ได้ไหม1,000 บาทจะได้1เหรียญไหมจะได้สักตั๋วไหม1,000 บาทจะได้สักตั๋วไหม หรือว่าอันนี้10ครั้งดีวะ หรือว่าอันนี้100ครั้งดีวะ เออไอ้เหี้ยผมสุ่มด้วยระบบมือครับผมสะบัดมืออยู่ตรงนี้แล้วแบบว่ามันไปหยุดที่1หรือ2ผมก็จะเอาสรุปว่าหยุดที่1ครับเป็นไงสุ่มด้วยระบบมือเป็นไง <laughs> โอเค100ครั้งขอตั๋วเดียวพวกขอตั๋วเดียวขอตั๋วเดียว ขอตั๋วเดียวไป เออ โอเคยังดีไอ้เหี้ยโอ้แต่ของข้างในเราไม่เหี้ยจริงๆครับ ของข้างในเราไม่เหี้ยครับของข้างในเราไม่เหี้ยมากครับเราไม่มีการันตีบวก5เลยครับ 5,000 บาทรอบนี้ครับforward บวก midfield อันนี้นากาตะก็ถูกเดอะบัวจอห์นบาน ตัวถูกๆมันก็เยอะนะเอาจริงครับ เอาไงดีวะ อันนี้มีซีดาน มีดร็อกบาร์ให้ลุ้น แต่อันนี้มันไม่มีซีดานกับดร็อกบาร์เป็นโรนัลดินโญ่ก็เอาอันใหม่ไปแล้วกันไป ถือว่าเอาใจคนดูไปแล้วกัน เพราะว่าอันนี้คนดูน่าจะเห็นคนน่าจะเห็นเขาเปิดกันเยอะแยะมากมายแล้ว มันมีมานานแล้ว forward บวก midfield เอานี้แล้วกันนะ โอเค ไป กูก็เลือกไม่ได้ไป โอเคไป โอเคมาลองดู จะแตกไม่แตกเดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับผมไป โอเคครับ ตอนแรกผมมีอยู่ 90,000 ล้านนะ ผมไปเปิดเงินมา ก็ได้มา 99,600 ก็ตีไปหมื่นล้านถ้วนๆ ไม่ดีเลยวะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะสำหรับ10,000 ล้านใน 5,000 บาทที่ผมเคยเปิดมาเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันไม่ที่เสียดายไม่ได้การันตีบวก 5 สักตัวเลยครับ ไม่ได้แบบไม่ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยอันที่มันลุ้นแจ็คพอตได้เลยแล้วกัน อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน multi-class บวก1ถึงบวก5 36 ชิ้น โอเค เดี๋ยวเราลุยอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผม multi-class บวก1ถึงบวก5 90บวก36 ชิ้นไป ลุ้นยากอันนี้แม่งลุ้นยาก มันกว้างครับ LH ชูสีรองเท้าสีดำเบอร์ 9 ครับ เอียนรัตชูครับ เอียนรัตชูบวก5โอเค211 ล้านแตก ไป 10 ซอง มีแจ็คพอตมาหน่อยเฮ้ยสักตัว โอ้โห ปีฮอตกูข้ามเลยแล้วกันครับกรีซมานอุ้ย527 ล้านพอได้ ขอแจ็คพอตแตกสักตัว อุ้ย อุ้ยโทนี่ครูซเหรอ โทนี่ครูซโอเค น่าจะมีราคาอยู่ โอ้โห759 ล้านไอ้สัส6ชิ้นสุดท้ายครับไป บวก1ถึงบวก5โอเค TC โปรตุเกสหลุยฟิโก้ครับผม โอเค ไป ถัดมาที่อันนี้แล้วกัน 14 ชิ้น อันนี้มันเหมือนอันที่แล้วแต่ว่ากากกว่าครับ <laughs> กากกว่า เยอะเลยแหละ โอ้โห COC เลยเหรอ ฮอลแลนด์ โอ้โห เมมฟิสเดเพ่ใช่ไหมเดปายครับ แตกไอ้เหี้ย แตกยับยับ4ชิ้นไม่น่าได้อะไรครับ วันนี้กูว่ายับแน่เลยว่ะ <laughs> วันนี้ดูทรงแล้วเสียว รู้สึกจะยับแบบยุยี่เลยอะแบบยุยี่เลยนะครับ ไม่ได้ยับธรรมดาแบบยับยับยุยี่ครับผม โอเค ถัดมาที่อันนี้ก่อนแล้วกันครับ 17 ชิ้นครับ 92บวก2ถึงบวก4ไปเลยครับไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ โอเค VTR อังกฤษ อดัมลานลัดหน้าครับผม โอ้ยังกากไอ้เหี้ยโอเคครับมาเปิดกันต่อ อันนี้ที่ค้างจากเมื่อกี้นะครับผม7ซองไป อันนี้ที่ค้างอยู่เมื่อกี้ ใช่วะใช่ดิ ใช่ใช่ใช่ VTR ป่ะ เบอร์ 16 โอ้โหเฮียเวลส์ อารอนแรมสี อารอนแรมซีโอเค อันนี้ครับนี่ครับ94บวก2หรือบวก4ครับไปเลยไป แจ็คพอตหน่อยเร็วแกเรตเบลโอ้โห MOG เหรอ โอ้ โหเบนาโดซิลวา102ผมว่ายับเลยอะแบบยับแบบยุยี่อะครับแบบไม่มีชิ้นดีวันเนี้ย โอเค VTR มาหน่อยเร็วสักตัวหนึ่ง 4-5 พันล้านโอ้โหโครเอเชียลูก้าโมดริดครับบวก3อีกต่างหาก 1,320 ล้านครับผม โอเคพันล้านตัวแรกครับ <laughs> ไป โอเคเดินมาเลยดิเอโก้โกดินครับ ถัดมาที่94ก็แล้วกันบวก3ถึงบวก5ครับอันนี้ครับ2ปีก็เปิดไปเลย2ชิ้นครับไป เปิดเลย2ชิ้นครับเร็วขอลั่นๆหน่อยเร็วแจ็คพอตหน่อย โอ้โห LH โอ้โห โอ้โห มาเลขขำ4ครับผมโอ้โหบวก4ต่างหาก โอ้โหเอ็ดแม่เอ้ยปวดร้าวไอ้สัส รอบนี้ทำไมมันยู่ขนาดนี้วะเนี่ย บวก3ถึงบวก5 90บวก1ชิ้นครับไป4 ปี โอ LH รองเท้าสีดำเฮ้ย อิตาลีจบละ เนสตา บวก3บวก5ยังไม่มามาบวก3โอ้ยน้ำตานองอาบสองแก้มนี้ <laughs> อันนี้96บวก3ถึงบวก5ไปเร็วๆ โอ้โห BOE เยสเปด เบลเยียมวิเควินเดอะบอยบวก5บวก5บวก5โอเคบวก5พอได้โอเคก็ยังดีครับ 1,500 ล้านครับเควินเดอะบรอยเนอร์ ถัดมาที่ อันนี้ก่อนแล้วกันครับ90การันตีบวก5นะแต่ว่าคละ4ปีครับไป ยังไงยังไง โอ้โห LH ชุ วิ โหเดนมาร์ก <laughs> โอ้โหไบอันลาวดูไอ้สัส แต่เอ้ยเยสเป็ด94ครับ94บวก5ไป4ปีครับ94บวก5โอ้โห GK ไอ้สัตว์เอ้ยจบแล้ว โอ้โหฟินแลนด์ <laughs> ยู บอกเลยวันนี้ยูครับวันนี้ยูครับวันนี้ยูยี่สัตว์ครับ96บวก5เอาหน่อยเร็ว ขอร้อง MOG เฮ้ย โอ้โหเวสมอร์แกนเหรอ โอ้โห เวสมอร์แกน ไอ้เหี้ยกูแทบคลั่งไอ้สัตว์แทบเป็นบ้ากูโอเค อันนี้ดาบ100อันนี้50บวก5อันนี้100บวก5โอเคเราเหลือ3แพ็คครับ เราเหลือ อันนี้ครับ VTR ดาบ100บวก5นะแล้วก็ VTR 50บวก5แล้วก็ไอคอนตัวใหม่ครับของเดือน สิงหาแล้วก็พฤศจิครับใช่ไหมสิงหากับพฤศจิ ใช่สิงหาพฤศจิโอเค เอาไงดีอะ <laughs> เอาดาบ100บวก5กันแล้วกันตัวแพงสุดก็น่าจะยังคงเป็นสลาตันเหมือนเดิมครับไหนดูราคาปัจจุบันดิ 40,000 โอเค สักตัว <laughs> ลูนี่แกเล็ตเบลก็ได้เนี่ยขอ top 10เนี่ยสักตัวครับ ว่ากูไปออกแบบตัวแบบไอ้เหี้ยนี่แน่เลยมาโจอะไร <laughs> อิฟเซวิต <laughs> โอเคขอร้องครับ top 10สักตัวครับ เทพเจ้าสลาตันอิบราอิโมวิช จัดไป Come on เหลือ2ซองสุดท้ายครับ50บวก5ครับ แย่ที่สุดคือตัวอะไรวะ เปโดเหรอเปโดนี่แย่สุดแล้วเหรอ ไหนเปโดวะ เปโดราคาเท่าไหร่ 2,000 ล้านแย่สุด กูว่ากูได้แย่กว่า 2,000 ล้านอะเชียว <laughs> ได้โปรดครับกาลีน่าครับถือว่าน้องกอขออะไรกันครับ สักตัวครับ สักตัวครับ จัดไป Come on baby เบอร์สี่ ฟาเบกาสเหรอเอ้ยโอเคก็ยังดี 5,660 ล้านครับเซตฟาเบกาสโอเคใช้ได้นะใช้ได้ผมว่าใช้ได้ครับสำหรับ คือน่าจะอยู่กลางๆแล้วน่าจะอยู่ประมาณ top แบบเกือบ10 ถึง 20น่าจะอยู่ราวๆนี้ครับสำหรับฟาเบกัสถือว่าอย่างน้อยไม่ต่ำไม่หล่นไปโซนล่างไงโอเคใช้ได้ครับผมฟาเบกัสก็ยังดีกว่าวันนี้ไม่ได้เฮี้ยเลยครับ โอเคครับสุดท้ายครับไฮไลท์ของเราครับผม ไอคอน เดือนสิงหาถึงพฤศจินะมันก็จะมีตัวเด่นๆก็กาก้าโรนัลดินโญ่วิเอล่าเลลองบองเซดอฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมตัวเด่นๆครับ ถ้านากาตะมานี่หาเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยถ้านากาตะมานี่ฮาเลยนะครับผม ถ้าพ่อหนุ่มฮิเดโตชินากาตะมานี่ฮาคิแตกเลยนะครับผม โอ้กูขอหน่อยเถอะว่านะ ขอเถอะนะ วันนี้ดวงไม่มีเลยครับ ตั้งแต่หมุนไอ้อะไรนะ ตั้งแต่ไอ้หมุน spin และหมุนกล่องและไอ้เหี้ยเปิดแพ็คก็ไม่ดีครับ หมุนก็ไม่ดีครับ icon pack ขอเหอะ อุตส่าห์จิ้มเลยนะเว้ย ตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะเอา forward and midfield ดีไหม แต่จิ้มเลยครับ จิ้มเลยครับ จิ้มเลยครับ ไอคอนใหม่นะ เฉพาะคือคัดมาเฉพาะไอคอนใหม่เนี่ยโอเคครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเปิด ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม ส่วนใครสะดวกกดไลค์ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครชอบถือว่าเป็นการสนับสนุนกันเล็ก ๆ น้อยๆแล้วกันนะผมฝากกด subscribe ของช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ โอเค มา icon pack ครับผม สิงหาถึงกันกูเรียกสิงหาถึงพฤศจิแล้วกูแปลกๆเอาเป็นว่าไอคอนใหม่ จัดไปครับ เออ come on ขอร้อง อิตาลี โอ้โหกาตูโซ่เหรอ โอ้กัจจัง โอ้กัจจัง กัจจัง กัจจังครับผม <laughs> กัจจัง ก็ไม่ดีอะ <laughs> ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ อยากได้ดีกว่านี้ครับ กัจจัง โอ้เห็นผิวแบบเหลืองๆตอนแรกเห็นตอนแรกตอนที่วิ่งมาเห็นเข่าเหลืองๆในใจผมคิดคนเดียวเลยครับฮิเดโตชินาคาตะครับ กัจจังผิวเหลืองเหมือนกันนี่หว่า โอ้ยเสียดายว่ะเย้ยกัจจังครับ กัจจังครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ละเอียด <laughs> ละเอียด ต้องใช้คำว่าละเอียดครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาแก้มือใหม่ครับ ต้องบอกว่าละเอียดครับ ละเอียดยับยุยี่ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ยังไง วันนี้ไม่มีดวงเลยว่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยครับผมยังไง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับผมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม